การนิเทศติดตามความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านถ้ำเต่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 โรงเรียนบ้านถ้ำเต่า ตั้งอยู่ที่เลขที่ 143 หมู่ 9 ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 จำนวนนักเรียน ระดับชั้นปฐมวัยจำนวน 30 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 179 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 209 คน ข้าราชการและบุคลากรจำนวน 18 ท่าน โดยทำงานภายใต้นายวงศธรแก้วฝ่าย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถ้ำเต่า 1. ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา 1.1 การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน ครูทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยบริเวณหน้าประตูโรงเรียนในช่วงเช้าและเย็น พร้อมทั้งประสานหน่วยงานอื่น ๆ และมีสภานักเรียนอาสาอำนวยความสะดวกการเดินเข้าออกของโรงเรียนของนักเรียน 1.2 การจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้ปลอดภัย ได้มีการปรับปรุงประตูและรั้วโรงเรียนให้มีความแข็งแรงปลอดภัย จัดระบบไฟฟ้าและไฟฟ้าส่องสว่างให้เพียงพอ ทั้งภายในและภายนอกอาคารเรียนและอาคารประกอบ ปรับปรุงพัฒนาสนามกีฬา สนามเด็กเล่น เครื่องเล่น ให้ปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐาน ห้องน้ำพร้อมใช้งาน สะอาดเพียงพอปลอดภัย มีป้ายสัญลักษณ์บอก ห้องน้ำชายหญิงให้ชัดเจน ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข จัดโรงอาหารให้มีที่นั่งเพียงพอ สะอาดถูกสุขลักษณะ และจัดให้มีครูดูแลนักเรียนในช่วงรับประทานอาหาร 1.3 ด้านการให้บริการดูแล ด้านโภชนาการและสุขภาพ ได้จัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบถ้วนตามหลักโภชนาการและเพียงพอสำหรับนักเรียนในแต่ละช่วงวัย ทางโรงเรียนได้แจกภาชนะอุปกรณ์ประกอบอาหารใหม่ให้กับนักเรียน และได้จัดสถานที่จัดเก็บให้เป็นสัดส่วนสะอาดถูกหลักอนามัย มีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาดและตรวจสอบคุณภาพน้ำอุปโภคและบริโภค 1.4 การป้องกันภัยธรรมชาติ ได้จัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และวิธีการให้ความช่วยเหลือนักเรียน 1.5 การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ได้มีระบบคัดกรองและแยกเด็กป่วย โดยการตรวจและบันทึกสุขภาพเด็กทุกคนทุกวัน เพื่อค้นหาเด็กป่วยที่มีอาการไข้ ไอ น้ำมูกไหล แผลในปาก อุจจาระร่วง และอาการผิดปกติอื่น ๆ 1.6 การป้องกันภัยจากยาเสพติดและสารเสพติด โดยได้เริ่มดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 1.7 การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ได้เริ่มดำเนินการการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง เรื่องมาตรการเฝ้าระวังจุดเสี่ยงทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ประชาสัมพันธ์สายด่วนหน่วยงานต่างๆ ที่ให้ความช่วยเหลือฉุกเฉิน 1.8 การป้องกันการเล่นการพนันออนไลน์ ทางโรงเรียนได้จัดการอบรมการใช้อินเทอร์เน็ต และชี้แจงห้ามนักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือภายในโรงเรียน 2. การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน ได้จัดการประชุมก่อนการเปิดภาคเรียนในวันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 โดยวางแผนการดำเนินงานดังนี้ 2.1 ได้จัดการประชุมชี้แนะแนวทางในการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนให้ครบ 100% 2.2 วางแนวทางในการจัดการเรียนการสอนซ่อมเสริม ชดเชย หรือกิจกรรมเสริมทักษะด้านอื่น ๆ ให้กับนักเรียน 2.3 วางแผนเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมแนะแนว ชี้แนะแนวทางในการดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของผู้เรียน 2.4 สร้างเสริมความรู้ความเข้าใจในด้านการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยี และภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ต และได้ริเริ่มวางแนวทางการศึกษาไปในทิศทางตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 3. ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ การประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงาน หลังจากที่โรงเรียนได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัย เมื่อวันที่ 15 เมษายน พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้รับความช่วยเหลือจากทั้งผู้นำชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในความปลอดภัยจากหลายหน่วยงาน 4. การสนับสนุนค่าใช้จ่าย ได้ดำเนินการแจกงบเงินอุดหนุน รายการค่าใช้จ่าย ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 และมีการวางแผนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยคำนึงถึงความถูกต้องและความปลอดภัย โดยโรงเรียนบ้านถ้ำเต่าได้เปิดทำการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา และได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ ให้กับนักเรียนอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้โรงเรียนมีความพร้อมในทุกๆ ด้าน และพร้อมจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนตลอดปีการศึกษา 2567